เถ้าแก่ค่ะ เป็นหยังคือว่าบ่มีสินค้าของทางโรงงานวางขาย เป็นหยังคือมีเซตสั่งชิม 289 ใน 6 สูตรคะ
เถ้าแก่กี้เคยบอกว่าไม่วางขายน้ำปลาร้าแข่งกับลูกค้าใช่ไหม แต่ทำไมมีโปรทำแบรนด์สั่งชิม 6 สูตร 289 บาท ก็เพราะว่าเราต้องการทำเซตเนี่ยให้ลูกค้าสั่งไปชิมเพื่อตัดสินใจทำแบรนด์ โมลองสังเกตเบิ่งบ่ว่าในราคา 6 สูตร 289 บาท หารออกมานี่คือตกขวดละ 48 บาทเลยนะ ถามว่าถูกหรือแพง
แพงค่ะ
แพงมาก ทำไมถึงขายแพง ไม่ต้องการให้ลูกค้าหรือ FC เราอะมาซื้อกับเรา เพราะว่ามันแพง โมสังเกตบ่ว่าเราอะทำคอนเทนต์ให้กับลูกค้าอยู่ตลอดเวลาเลย ถ่ายคอนเทนต์ ถ่ายนั่นถ่ายนี่ เราไม่เคยเก็บค่าการตลาดให้กับลูกค้าเลยนะ แต่เราถ่ายคอนเทนต์เพื่ออะไร เพื่อให้ไปซื้อกับแบรนด์นี้ ไปซื้อกับแบรนด์นี้ ไปซื้อกับแบรนด์นี้ แล้วลูกค้าขายถูกกว่าของเราแน่นอน และมั่นใจได้เลยนะว่าน้ำปลาร้าเถ้าแก่กี้เนี่ยไม่มีวางขายแข่งกับลูกค้าในท้องตลาดแน่นอน เราเลยเป็นนโยบาย ถ้าเราทำโรงงานมาปุ๊บ อันนี้คือแบรนด์ของโรงงาน และเราก็เปิดรับลูกค้า OEM ลูกค้าเฮ็ดแบรนด์ปุ๊บ แล้วเอาไปตั้งขายกันในท้องตลาด ยังไงคุณก็ต้องซื้อของเถ้าแก่กี้ มันจะดีกว่าไหม ถ้าเราทำสินค้าคัดมาเลย น้ำปลาร้าคัดจาก 30 สูตรเหลือ 6 สูตรที่เป็นสูตรขายดี แล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าชิม แล้วลูกค้าก็เลือกสูตรที่ลูกค้าชอบ แล้วลูกค้าก็เอาไปทำแบรนด์ เสร็จแล้วทีนี้พอลูกค้าทำแบรนด์เอาไปขายขวดละเท่าไหร่ 25 บาท 30 บาท เหมือนในท้องตลาด ตัวของโรงงานต้องทำอะไร 1 ต้องผลิตสินค้าที่ดีมีคุณภาพ 2 ต้องเป็น consult หรือเป็นที่ปรึกษาทางด้านการตลาด 3 ต้องทำการตลาดเพื่อลูกค้า OEM จริงๆ เป็นหยังคือว่าสังเกตดูนะ โรงงานเถ้าแก่กี้นะจะทำคอนเทนต์ผลักดันการตลาดลูกค้าแบรนด์อยู่เสมอ สังเกตไหม หลายๆ แบรนด์ประสบความสำเร็จจากการผลักดันการตลาด เพราะฉะนั้นในการทำแบรนด์น้ำปลาร้าเนี่ยต้องอาศัยปัจจัยนะ อย่างที่บอกนั่นแหละ 1 ต้องผลิตสินค้าดีมีมาตรฐานแพคเกจจิ้งสวย 2 สินค้าดีมีคุณภาพ เป็น consult หรือเป็นที่ปรึกษาในด้านการตลาด และทำการตลาดเพื่อลูกค้าอย่างแท้จริงนะ เพราะฉะนั้นพอเราทำการตลาดเสร็จปุ๊บ ทางโรงงานน่ะจะต้องมีจรรยาบรรณ จรรยาบรรณนั่นก็คือไม่เอาสินค้าของทางโรงงานไปขายแข่งกับลูกค้า ถ้าเราไปวางขายแล้วเราจะแตกต่างจากโรงงานอื่นทำไม เพราะฉะนั้นลูกค้า OEM ของเราจึงมีความไว้เนื้อเชื่อใจและเชื่อมั่นในทางโรงงานว่าทางโรงงานจะไม่มีสินค้าวางขายแข่งกับลูกค้าแน่นอน เพราะฉะนั้นลูกค้าเลยมีความเต็มใจและมีความภาคภูมิใจที่ให้โรงงานของเขาเนี่ยถ่ายคอนเทนต์เพื่อผลักดันแบรนด์การตลาด เหมือนหลาย ๆ แบรนด์ที่เขาประสบความสำเร็จที่เราใช้นโยบายแบบนี้ เหมือนแบรนด์น้ำปลาร้าของน้องอุ๋มอิ๋มอายุ 18 ปี แบรนด์มาดามแหม่ม แล้วก็อีกหลาย ๆ แบรนด์ที่เขาประสบความสำเร็จจากการที่ทางโรงงานให้ความร่วมมือกับทางแบรนด์ของลูกค้าในการผลักดันแบรนด์การตลาดให้กับลูกค้าอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นฮู้หรือยังว่าทำไมน้ำปลาร้าเถ้าแก่กี้ไม่มีวางขาย และทำไมเถ้าแก่กี้ขายน้ำปลาร้าทางออนไลน์แล้วราคาแพงมาก เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วค่ะ